สวัสดีครับแฟนๆรายการที่ติดตามรับฟังกันมาเป็นประจำนะครับเรื่องเทวดาวันนี้จะได้นำเสนอเรื่องการบูชาเทวดาประจำตัว การบูชาบิดามารดาที่เปรียบเสมือนเทวดาและพรหมของลูกก็คือการบูชาด้วยการทดแทนบุญคุณและการประพฤติตนเป็นคนดี โดยปกติการบูชาเทวดาที่คุ้มครองรักษามนุษย์ส่วนมากจะเป็นการบูชาเทวดาประจำวันโดยการสวดมนต์บูชาซึ่งจะมีคาถา ที่ใช้บูชาในแต่ละวัน ทว่าในส่วนของเทวดาที่คอยคุ้มครองรักษามนุษย์ที่มิใช่เทวดาประจำวันจะใช้วิธีการบูชาโดยนำดอกไม้หรือพวงมาลัยมาไว้ที่หัวเตียงในวันพระหรือการนำดอกไม้ใส่พานพร้อมด้วยของหอมแล้วตั้งไว้ให้ต่ำกว่าหิ้งพระแล้วจึงอธิษฐานว่าข้าพเจ้าขอนำดอกไม้ของหอมนี้บูชาเทวดาที่ปกปักรักษาข้าพเจ้า แต่การบูชาที่ดีที่สุดก็คือการบูชาด้วยการปฏิบัติ ก็คือการให้ทานเพราะการให้ทานนั้นจะทำให้เทวดามาอนุโมทนาบุญและทำให้เทวดาได้รับบุญด้วยซึ่งถือว่าเป็นการบูชาเทวดาด้วยบุญจากการให้ทาน การรักษาศีลเพราะเทวดาชอบคนที่รักษาศีล กลิ่นหอมของศีลก็หอมยิ่งกว่าดอกไม้ที่เราได้นำมาบูชาท่านเสียด้วยการรักษาศีลเป็นพื้นฐานของมนุษย์ที่จะทำให้มนุษย์ผู้นั้นเป็นผู้ที่มีจิตใจสูงส่ง การรักษาศีลจะทำให้เทวดามาอนุโมทนาบุญได้โดยอัตโนมัติ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการบูชาเทวดาแล้วเพราะเทวดาที่มารักษาคุ้มครองก็ได้บุญ จากการรักษาศีลของเราด้วย การเจริญภาวนาก็เช่นเดียวกันนอกจากจะทำให้จิตใจของผู้เจริญภาวนานั้นละเอียดผ่องใสดีแล้วยังทำให้เทวดามาอนุโมทนาบุญด้วยและได้รับบุญจากการเจริญภาวนาด้วย จึงถือเป็นการบูชาเทวดาด้วยการเจริญภาวนาเช่นกัน ส่วนการบูชาบิดามารดา ที่เปรียบเสมือนเทวดาและพรหมของลูก ก็คือ การบูชาด้วยการทดแทนบุญคุณและประพฤติตนเป็นคนดี เพราะถ้าเป็นคนดีแล้ว บิดามารดาก็ย่อมเกิดความสุขใจ โปรดติดตามเรื่องของเทวดาตอนต่อไปนะครับ